สวัสดีค่ะกลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนุ่มในช่อง Homnoom Kengtung อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มีสาวสวยนะคะ ที่จะมาเที่ยวบ้านน้องหอมหนุ่มนะคะ คือเป็นสาวที่ไหน คือสาวสาวสวยมาไกลมากเลยนะคะ มา มาเออมาสักก็มาสองถิ่นใช่ไหม <laughs> สองถิ่นสองสองถิ่นแต่สามคนเฮ้ยสามถิ่นหรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ ไปติดตามชมเลยนะคะ ว่าสาวสวยเราจะเป็นใครนะคะ ไป ไป ไปจะเอ๋ขึ้นบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนเนี่ย จะเอ๋
เสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่คนสวยแสลง
วันนั้นไปเจอกันที่หนองกาดยังจำไม่ได้เลยมาที่นู่น <laughs> ขายใส่กรอกกันน่ะนะขายใส่กรอกกันนะสีไปไทยนะ
อ่าใจอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้มีสาวเยอะมากเลย
จำไม่ได้
ใช่ค่ะ
สาว
สวยคนละแบบนะคะ
สาวคนไหนสวยเลือกเอา <laughs> เลือกเอาก็ได้
สวยคนละแบบนะคะ
เลือกเอาเลย
คนไหนดี
คนกลาง
ถ้าเราใส่ฝั่งนี้อะเสียงมันเออมันจะหน้าสวยกว่าถ้าถ่ายเนี่ย
หน่อแสงมันหน่อ
เออก็พูดเหมือนกัน
เสียงมันอยู่ข้างหลัง หน้ามืด
พี่
อืม
พี่แสลงสวยจังเลยอะทรงทรงผมอะหนูชอบมาก
นอใส่เอาหรือเปล่าแค่นะ
ชอบมาก
ใส่เอา
ใส่เอาก็ว่าอ๋อ
โอ้ยสอบสอบสอบ สีฟ้า สีปวดของน้องหอมหนุ่มเลย กำลังกินอะไรกันเอ
กินข่องหวาน
ย
กินของหวานค่ะเพิ่มความอ้วน
ค่ะ คือ บอกเลยนะคะน้องหอมนี่คือซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อของหวานมานี่หกอย่างนะคะ
ว้า ว ทั้งหมดเลยหกอย่าง
อันนี้อะไร
มีอะไรบ้างบัวลอย
ไหน อันนี้บัวลอยไง
นี่บัวลอย
อันนี้บัวลอยนะคะแล้วก็อันนี้
เออจะลอยแล้วจะลอยแล้วลึงลงลึงลง
โอ้มีมกอีกแล้ว อันนี้กล้วยบวชชี
อ่า
ว้า
ใครจะไปบวชก็ได้กินแล้วก็บวช
วคุยบุสิ จริงเหรอ
อันนี้อะไรนะ
ขมี่
เขามีดำนะคะ
ขมี่ลำ
กินนะ อืม
สังวัน
นี่เป็นห้องอ่าเข้าอย่างไงยังไง
อืม อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เป็นห้อง
เอาข้าวกำ
อันนี้เป็นห้องข้าวเออ
หมักด้วยอะเนาะ
หมักเลย
มังเลยแต่ว่าตั้งให้เป็นห้องอย่างงู
หมักเลย
ข้าวหมักเลยข้าวหมักเลยนะกินแล้วเลย
ข้าวหมักเลยนะคะ ก็ว่าทำไมอย่างเงี้ยเลยทำไมเลยอะ
แล้วมีมีอันนี้อันนี้ของหวาน
อืม
ข้าวตาปา
เรื่องของหวาน
อันนี้เป็นข้าวตาปลาเนาะ
อืม อืม
ปลาปลาตา
เออข้าวตาปลาเขาเรียกว่าเออ
ใครบอกวันละตาไม่ใช่เขาเรียกเออสาคู
สาคู
สาคู
ของหวานสาคู
อืม
ปลาตานี่เป็นกำอุ้ยไม่ใช่
แล้วก็มีสมหวัง
กำ
เป็นหมายทั้งกว่ากำมาเนี่ย
ข้าวตาปลาเนี่ยไง
ทางวิวแน่นอน
ตะกูนั่นแหละ อ๋อตา
เอาตะกู
สาคู
คู
อ๋อ
สาคูอ่ะ
ตะกูอะ
อันนี้มีสมหวังด้วย
อุ้ยสมหวัง
กินแล้วก็สมหวัง
กินแล้วสมหวังนะคะทุกคน
ใช่
น่า
ค่ะวันนี้น้องหอมซื้อมามีของหวาน แล้วก็มาชวนพี่ๆเขาอ้วนไปด้วยกันนะคะ
ว้าว
อย่าชวนพี่นะพี่อ้วนมากแล้วตอนนี้
อ้วนแล้วอ้วนอีก เขาบอกว่าอะไรนะ เอ่อ หมูติดมันยังอร่อยทำไมคน
เดี๋ยวคนละคนละ
วันนี้หน่อยอะไรใช่ไหม ไม่อร่อยได้ไงอะ ว้าวว้าว โอเคโอเคนั้นเราไปกินก่อนนะ
อืม
อันนี้ไอโฟนแปดพาดเนี่ยนี่จ้ะ
เจ็ดพัดแก
เดี๋ยวพัดแกอ๋อ ใส่อันสูถ่ายนี่เอากล้องธรรมดาถ่ายอ่ะ
เออ
เออ
กองธรรมดา
ทำไมทำไมเราถ่ายใกล้ๆมันไม่สวยเลยอ่ะ
เอา
น่ากลัวจัง
กองธรรมดาใช่ไหมแก
ใจอันถ้ากล้องหลังนี่สวยอยู่เออถ้าถ่าย
ถ่ายทั้งหน้านะ เออสวยข้างหน้ามันไม่ค่อยสวย
ถ่ายข้าง เออ
หน้ามันเบี้ยวๆไงไม่รู้
เอออุบากองนายังแหลมร้องกันแน่
บางทีไม่ว่าดู
เหรอ
อืม
วันนี้ อันที่บอกนะมันก็ดูถ่ายนี่มันก็น่ะถ่ายมันน่ะตั้งนานนี่มาสวยอีกน่ะ
เออเดี๋ยวส่วนมากกล้องหลังสวยเออ
พอ พอถ่ายไปถ่ายมามันชินแล้วกันเนาะมูนะรู้สึกสวย
เออมันถึงกับเอาไปซอยใส่ตั้ง
ไอโฟนเก่าอันตีอันไอโฟนหกเก่าถ่ายเนี่ยถ่ายกล้องน้อยยังสวยอะแต่ว่า ไอโฟนแปดพาตีสามารถวันนั้นน้องมาใส่อุ้ยน่ากลัวไม่สวยเลยอะ
อ่ามันคือว่า <laughs> น่ากลัว
มันชัดไปอ่ะอืมไดเตอร์
อะไรวะอะไรวะ
ไปอ่ะ วางในดับโต้นี่นะ
มันชัดไปแล้วก็มันมันไม่สว่าง
เนาะ
มันไม่สว่างด้วย
เต็มปิ๊กเนี่ย
เออตอนนั้น
ที่สมบัติ
หนอมเนี่ย
จน เนาะ อันนี้อันนี้
กินอย่างข้างหน้า มันจะเกิน
ถ่ายข้างหน้าสิมันเห็นหน้ากัน ได้เหรอ
เจ๊ ยิ้มเลยยิ้มเลยปะฟูไง ยิ้ม <laughs> ก็กำลังจะกินหมักลอดนะคะ นี่เลยหมัก
ผักกาด
เนี่ยต้องเข้าไปดูหลังบ้านหลังบ้าน
ลอด
ผักกาดอันนี้มันขมหรือเปล่า
บ่อยๆเขาจะมีการแจ้งเตือนอ่ะ
น่าจะไม่ขม
เนาะ
น่าจะไม่ขมละเนี่ยอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าวว้าวว้าว หมักลอดนะคะ สาวเท่าเลยกินหมักลอดเชียงตุงนะคะ
ใส่เยอะๆใส่ยังไง
ว้าว
อันนี้นิดเดียว
ผักอะไรนะ ผักหอม
แต่มันค้นไม่เจออะ
ผักป้อมเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> ห่อไม่เป็น
ผักป้อมด้วยนะจ๊ะ
ผักป้อมก็คือว่าผักชีนะคะ
เออผักชีนะคะ <laughs>
<laughs> น้องหอมก็เคยได้ยินว่ายิมได้ยินจากบ้านน้องหอมนี่แหละน้องน้องหอมหนุ่มนี่แหละไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ผักป้อมคือภาษาคืนนะคะ ผักป้อม ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นี่คือ
ผักกี
ผักกี้ <laughs> ผักกี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ ภาษาคืนก็คือผักป้อม ภาษาไทยก็คือ ผักซี่
อืม
อร่อยไหมคะพี่
มันเก่งมากเลยอะยูทูบ
ว้าวแก้ว
อ่ะดูดิ
อร่อย
ว้าว
อร่อยอร่อยจริงๆนี่ จะวางตรงไหนอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะมันเต็มโต๊ะเลยนะ ไม่รู้จะกินอะไรดีเอาน้ำพริกออกก็ได้
นี่เป็นน้ำจิ้มอย่างนี้น้ำจิ้ม
น้ำพริกถั่วเน่าอ๋อ
น้ำจิ้มพริกอ๋อมใจข้าวฟืนข้าวแรงฟืน
อ๋อแค่
ข้าวแรงฟืนขาวค่ะ
อันหวานน้ำจิ้มเล็กๆมีหนอมีเตี๋ยวอันใหญ่ๆม้วนนั่นมา
ใหญ่
ใจอะ อันเด็กๆไม่ไหน
เนาะ
เออ
ปลาโท
อันทอดนั่นเอาไว้ก่อนก็ได้มันมันไม่อยากกิน
เนาะ ไม่ก็ได้ อ้าวกินมังรอดนะคะ
เอาอันนี้ล่ะ
อุ้ยมังรอด กินนกก่อน
ผักมันมา
อันเมื่อซื้อในหัวใหญ่เนาะ
นี่ก็ไว้ก่อน
กินหน้านะ
ต้อง
กินกันแน่
น้องเอ๋ยน้อง
ว้าวข้าวโตอยู่เหรอ
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ปะโต ปะโต
เขาโตอยู่เหรอ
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 ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
เขาโตอยู่เหรอ
เกาหลีใช่ไหม
ภาษา
อะไรนะเกาหลีเปล่า
เกาหลีโอ้ใช่ใช่เขาโตอยู่เหรอเนี่ย กิน กิน
เหมือนกันเนี่ย
กินอีสตังเนี่ยกินอีสตัง
มากินโจ๊กกันเลย
กินมาลอสเนี่ยกินมาลอ กินมาลอจากบ้าน
หมดเลยหมดเลย
กินมาลอจากบ้าน
เฮ้ยกินซื้อเนี่ยปันกันเนี่ยทุกคน
เอาเข้าปากเลย
จากกระเป๋าแล้วนะ
เข้าเลยเข้าเลย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เออมากกว่า
สุดยอดสุดยอด
เปรี้ยวๆฝาดๆเนี่ย
เปรี้ยวๆฝาดๆมันรวมกันก็คืออร่อย
มันน่าจะมอดไม่ไม่ใหญ่หรอก
เปรี้ยวๆฝาดๆมารวมกันก็คืออร่อยนะคะทุกคน
อันตองอันลงอ่ะ
มาค่ะมาค่ะพี่พี่ เอฟ ซี มากินมะลอดกับสาวเชียงตุงแล้วก็สาวท่าเรือนะคะ
ไม่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะอร่อย อืม ถ้าเปรี้ยวมากแล้วเขาไม่อร่อย
ต้องใส่ผักอันนี้แล้วก็ผักกาด
ผักชีอ๋อ
ผักชีแล้วก็ต้นหอม
ผักชีแล้วก็ผักหอมอ๋อ
ต้นหอม
<laughs> ต้นหอม
อร่อย
แล้วก็
เออต้นหอม
กินกับน้ำพริกถั่วเน่าตำ
น้ำพริกถั่วเน่าตำ
น้ำพริกถั่วเน่าตำนี่ต้องใส่ขิง
อ๋อ
ใส่พริกใส่กระเทียม
อ๋อ อ๋อ
ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นน้ำจิ้มตาแซ่บเลย
อ๋อนี่
เป็นตาแซ่บอีหลี
เป็นตาแซ่บอีหลีเนอ
อืม
อร่อยบอ
อร่อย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 อีหลี
อร่อยอีหลีบอ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีบอ แซ่บเหมือนเจ้าของกินกอ แซ่บๆเลย
แซ่บ
ยี่สามสิบแล้ว
แซ่บไปถึงเมืองไทยเลยเลย
มากินเด้อ ไม่รู้เมืองไทยน่าจะมีไหม
มีอยู่วะหมักหลอด
อืมอืมใช่ไหม
ไปห้องหมักหลอดอยู่อะหมักรอด
อืมปักรอดแบบ
บักรอดบักรอด
ผักรอด
เขาเรียกว่าปักรอดเนี่ย
ปักรอดอ๋อปักรอดนะคะ
ปักรอด ไหม เคยวะ
สวย
ได้ได้ได้
อ๋อ
โอ้ยต้องการ
ดูดูสาวสวยๆอย่างนะวันนี้
ใช่ค่ะนี่บัวแก้ว
ไม่มีอะไร
ค่ะสวัสดีค่ะ
บัวแก้ว
มาช้ากว่าทุกคนนะคะ วันนี้ ไปทำธุระมานะคะ
ไปทำสวยมาหรือเปล่ามาช้าเนี่ย
มาช้า มาช้า
ไม่คือไปหาหมอมาไง
มาช้า
ไปหาหมอมา
เออ
มาช้า
มาช้าเออ
หาหมอ
ใช่แล้วไปหาหมอมา
หมอหล่อไหม
ก็เลยสวยไหม
หาหมอ
ว้าว
หมอศัลยกรรม
ไปศัลยกรรมความสวยมานะคะ
ไม่ใช่
ทุกคนทุกคนดูดูคนหน้านี่สวยสุดเนาะ
อ่า
ว้าว เอ๊ะ อ้าวเห็นไหม
กินข้าวเน
ขมุนเจ้าอะ
มันจะคุย
ใช่ลองชิมดูสิ
อ๋อ
ไส้อะไร
จอกเออ
ชิมเนี่ย
เออไส้อะไร
ซื้อซื้อมาฝากไงต้องต้องชิม
ไม่ใช่ข้าวหมุนจ้อไส้อะไร
อะไร
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่ได้ถามแม่ค้าไม่ได้ถามแม่ค้าว่าใช่อะไร
ใส่อะไร
ไส้อะไรก็ใช่ก็ใช่
ก็ใช่
ไม่ใช่แบบไส้ใช่อะไร
ขโมยจอกที่แรกนึกว่าเป็นเขาจอกหมอเป้า
ต้องรีวิวการกินนะคะว่าใครจะกินทุกคนวันนี้นอนนี่นะคะ
ไม่นอนแล้วบ๊ายบาย
ยินดีนะคะที่มานอนเป็นเพื่อนน้องคำหนุ่ม
ใครบอกเนี่ย ไม่มีใครบอกว่านอนเลย
ที่บอกว่า
ปอบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
กลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายตาตา
ไว้วันหน้าค่อยมาเยี่ยมใหม่ค่ะ
มัวเลยลอยเนอ
ค่ะ
ไม่นั่นก็ช่วยเก็บแล้วก็ไป ไปพร้อมกันก็ได้
นี่ป้าอยู่อยู่อะกับที่ลาเนี่ยก็บอกไปกันเลยเอาไปกันเลย
ฮัลโหล พ่อแก้ประเด็
บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะคะสาวๆก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
นอนเอาอ่ะ
หนาวแล้วอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ
ได้บอกก็มานอน
แล้วบอกว่านอนเลย
วันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ใช่
นอนนี่
อันนี้ว่าจะให้พ่อขับอันนี้ต่างเที่ยวหมู่บ้านแล้วเนี่ย เนาะลาลาเที่ยวหมู่บ้าน อันนี้
ต่างละลาเที่ยวหมู่บ้าน
ใส่ ใช่